เพิ่งเข้าห้องน้ำเสร็จหมาดๆเอาล่ะเรากลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าเอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะซึ่งวันนี้ก็อยู่ผมมา boboFTheSon นะซึ่งวันนี้เราก็จะมา เล่น map ที่มีชื่อว่า Track and Field Infinity นะซึ่งมันจะเป็น map แนวการวิ่งนะ เอาล่ะเราจะไปดูกันว่าเขาวิ่งถึงไหนแล้ว เนี่ย ที่หนึ่งอะ48 48 วิ ไม่รู้ผมลืม มาได้เวลาเตรียมตัว ผมก็ยังไม่เคยเล่นนะ Tap your screen fast to sprint โอเค มันจะให้เราแตะ โอเค set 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 วิ่ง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  มันจะแซงเบคอนแล้วอุ้ยอุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย วิ่ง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  วิ่งไปวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปวิ่ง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  โอเคโอเค ทำไมวิ่งไวจังวะ นี่จะแซงผมนะ รีบกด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 รีบโอ้ยเรียบร้อย ร้อยครับผมก็ผ่านเรียบร้อย น่าจะได้ประมาณที่3โอเคแล้วก็มาต่อ น่าจะเป็นตาที่เพื่อนวิ่ง แต่ว่าตอนนี้เพื่อนวิ่งอยู่ตรงไหน อันนี้ออกตัวนำนะออกตัวนำ อุ้ยอะไรวะน่ะ จังหวะนี้โซนิกอะโซนิกโซนิกวิ่งจังหวะนี้โซนิกวิ่งติดไฟนะโซนิก แต่ละตัวนี่ แต่ละคนนี่วิ่งกันตึงมากวิ่ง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  เรียบร้อยอะ มาดูว่าผม โอเคนั่นก็ไม่ที่รู้ ผมได้ที่12 4 คูณ 100 เมตร มาดูว่าผมจะผ่านหรือเปล่า400 เมตรนะ มาเซตรอเลย โอเค วิ่งวิ่งเอาวิ่งวิ่งวิ่ง ออกตัวก่อนได้เปรียบออกตัวก่อนได้เปรียบ จังหวะนี้ วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปเพื่อนโอ้โห PC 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 ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ไหนว่าที่เหลือตามหลังมา โอเค วิ่งวิ่งโอ้ วิ่งสุดแรง โอ้ย ไม่เป็นไรเรายังนำอยู่ ที่สองก็ไม่เป็นไรวะ ไหนวะโอ้ ไกลชิบหาย ไกลชิบหายเลย โอ้ โอ้ my god มันไกลยังวะ เพื่อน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  กูมอแล้วเพื่อน เอาเร็วเร็วเร็วโอ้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 ไงวะโอเคโอเควิ่ง จังหวะนี้มาแล้ววิ่งมาแล้วมา ต้องรอดูครับว่าเพื่อนเราจะสามารถ วิ่งชนะหรือเปล่า ตอนนี้เราก็มาดูผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนเนี่ย ตอนนี้นาทีของผมก็อยู่ที่1 นาที 30 วิฮะ โอเค มาดูว่าเพื่อนผมมายังดูมาดู มาหรือยังมาหรือยัง วันนี้ไงเพื่อนเพื่อนเพื่อนนี่เพื่อนเนี่ยเพื่อนเรา ตอนนี้เพื่อนเรามาแล้ว วิ่งมาสิวิ่งมาเออวิ่ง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  เนี่ยเพื่อนเพื่อนเราคนนึงเพื่อนเรา ตอนเนี้ย เพื่อนเราได้วิ่งไปฮะแล้วก็เรียบร้อยฮะจังหวะนี้เพื่อนของเราได้วิ่งไปต่อฮะโอเค ถือว่าดีอยู่ ที่เรามาครบสองก็ถือว่าดีอยู่แต่ว่า ทำไมคนมัน เหลือน้อยโอเคตาต่อไปตาผม เตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวรอทำไมแหลก มาเพื่อนเอามาเอามา เอาไหนไหนไหนวะเพื่อนเอาไปจะโอ้ไม่ใช่เพื่อนผมอ่ะ โอ้ ผมต้องรอ เพื่อนผมอะ รอ โอเค โอเค วิ่ง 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 โอเค ผมต้องวิ่งให้สุดแรงนะตอนนี้ ตอนนี้ผมจะช้าไม่ได้ ผมจะช้าไม่ได้ ต้องแข่งกับเวลา นิดเดียว นิดเดียว วิ่งไปต่อ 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 วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป อย่าหยุด วิ่งเข้าไป โอเค โอเค ว่าไงเพื่อน ตอนนี้นิ้วผมแทบจะเป็นแบบนิ้วล็อกฮะ กดอย่างยาก มีกองเชียร์ วิ่ง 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 วิ่งเข้าไป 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 วิ่ง วิ่ง เร็ว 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 วิ่ง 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 โอเค เรียบร้อย Oh my gosh แล้วกูเล่นอย่างยาก ไหนดูดิ อุ้ย อย่างน้อยผมก็ได้ที่ 2 โอเค ผมว่าไม่น่าดีแล้วที่ 2 เอาละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มันยาวมากแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ